จุงกะอิมแซมไซนะคะ วันนี้มาพบกับเหนียงแล้วนะคะ มู๋กวางชะนีขายฟอร์ดค่ะ วันนี้เหนียงจะพามาชมเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นตัว Stormtrak นะคะ ซึ่งมาพร้อมกับชุดแต่ง Hamer มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ กันชนด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นกันชนรุ่น Atlas นะคะ มาพร้อมกับห่วงแดงและแผ่นปิดใต้ท้องรถนะคะ อันนี้แผ่นปิดใต้ท้องรถคือปิดไปสามชิ้นยาวๆกันไปเลยเลยนะคะ ไปต่อกันที่ด้านข้างเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ คิ้วล้อนะคะ ก็จะเป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ เป็นรูปฟันเฟืองนะคะ และแม็กค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแม็กก้านวายขนาดขอบ ยี่สิบ นะคะ มาพร้อมกับยางซูแม็กนะคะ ขนาด สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ทรงฮิตทรงนิยมนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูความพิเศษของเจ้าคันนี้มีอะไรชมตรงนี้นะคะ รอดูกันเลย นี่ วิ่ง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 สวยงามกันไปเลยนะคะ เพราะอันนี้เปลี่ยนเป็นตัวบันไดของ Hamer นะคะ จะมีไฟวิ่งแบบนี้นะคะ หล่อๆไหมคะ และแหลกหลังคาค่ะ แหลกหลังคาตัวนี้นะคะ เอ่อกวางจัดมาเพื่อสำหรับสายแคมปิ้งโดยเฉพาะเลยนะคะ เพื่อไว้รองรับการขึ้นเต็นท์นะคะ ถ้าลูกค้าอยากใส่เต็นท์ใส่อะไรนี้ก็คือจะเหมาะมากๆนะคะ และในส่วนของด้านท้ายนะคะ กันชนเหล็กด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นกันชนเหล็กของ Hamer นะคะ แล้วก็ไฟตรงนี้นะคะ ถ้าเปิดไฟเลี้ยวก็จะมีไฟวิ่งตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับห่วง แต่นี้จะเป็นห่วงสีดำแปลกตา แต่ก็หล่อๆดุๆไปเลยนะคะ เป็นอย่างไรคะกับเจ้า Stormtrak คันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะทักมาหมูกวางได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หก หก เก้า แปด ห้า สาม สี่ หรือจะเข้ามาพบกับหมูกวางได้ที่โชว์รูมฟอร์ดกัลปพฤกษ์นะคะ ส่วนนี้ขอตัวลาค่ะ